ระกรรมฐานสมัยแรกนั้นถือการปฏิบัติหาความรู้ใส่ตนเองต่างคนต่างไปหาสถานวิเวกเอาตามใจชอบหลวงปู่มั่นท่านให้อุบายแล้วแนะนำแล้วท่านก็จากไปหาความรู้แจ้งของท่านด้วยท่านไปอยู่ทางเหนือในจังหวัดเชียงใหม่ก็เพราะท่านพยายามปลีกตัวออกจากหมู่คณะเพราะอะไรก็เพราะว่าการอยู่หมู่มาก มันเป็นเหตุทวงจิตใจให้ถอยจากความเพียรอยู่กันมากๆฟังเทศกันมากๆบางทีเกิดสงสัยไม่หยุ่คอยสอบถามอยู่ตลอดเวลาทำแล้วได้อะไรอะไรคือสมาธิจิตสงบเป็นอย่างไรสงสัยมากๆอย่างนี้สมัยนั้นก็มีพระไปถามท่านหมายถึงหลวงปู่มั่นท่านก็ดูเอาท่านว่า ที่สงสัยไปไมิผ่านไม่ได้ต้องลงมือปฏิบัติเลยจึงจะรู้จักคำต่างๆเหล่านะั้นคนนอนมากคนพูดมากคนกินมากคนสงสัยมากคนพวกมีส่วนมากถูกลากตัวไปกินหมดสึกออกไปหมดกอเวลานี้ก็ยังมีอยู่ไมน้อยเลยนะใครอยากได้ดีมีดวงตาเห็นธรรม ก็ควรทำภาวนามากๆเป็นความจริงของท่านให้ภาวนาพุโทโธไปเรื่อยๆยืนเดินนั่นงนอนพุโทโธตลอดเวลาจิตใจจึงจะรอดพ้นได้ไม่นั้นเสือเอาไปกินหมดทุกวันนี้มันก็กินเราเกือบหมดมันกินตาหูจมูกลิ้นกายใจเสือตัวนี้ก็คือกิเลสมันดุร้าย มันแข็งแรงหลากชีวิตสัตว์อเอาไปกินมานับชาติไม่ได้คนที่ต่อสู้กับมันได้ก็มีพระพุทธเจ้าเป็นองค์แรกเสือร้ายตัวนี้มันสู้พุทโธไม่ได้ก็นั่นแหละถ้าใครมีพุทโธอยู่ในจิตใจแล้วก็รู้เท่าทันเสือกิเลสว่ามันจะมาในลักษณะไหนมันเข้ามาทางตาก็ปิดเสียเข้ามาทางหู ก็ดับเสียเข้ามาทางจมูกก็ปิดมันเสียเข้ามาทางลิ้นก็หยุดมันเสียเข้ามาทางกายก็พิจารณาดับมันเสียเข้ามาทางใจก็ให้รู้เท่าทันแล้วปิดทางไล่อารมณ์นั้นออกไปนั่นแหละจะปลอดภัยได้จริงๆ ห้ยคำธรรมะดังกลา่าวเป็นธรรมะที่กลั่นจากประสบการณ์จากการลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังของสมณะผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรมสัมมาปฏิบัติท่านเป็นพระเทระผู้ใหญ่เป็นศิษย์อาวุโสข,ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนากรรมฐานท่านคือหลวงปู่อ่อนสาสุกาโรวัดประชาชุมพลพัฒนารามบ้านหนองใหญ่ตำบลบ้านจันอราเภอบืร จังหวัดอุดรธานีหลวงปู่อ่อนสาสุกรารมีนามเดิมว่าอ่อนสาเมืองศรีจันทร์เกิดณบ้านโนนทันตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่1ิบกรกฎาคมพุทธศักราช2457ปีขาลวันศุกร์โยบิดานามว่าในมาเมืองศรีจันทร์ มารดาชื่อนางโมเมืองสีจันทร์ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสิบคนเป็นผู้ชายห้าผู้หญิงห้าลุงปูอ่อนสาเป็นคนโตซึ่งมีน้องต้องคอยดูแลถึง9คนครอบครัวของท่านเป็นเกษตรกรแต่ท่านเป็นบุตรคนโตจะมีโอกาสศึกษาเล่าเรียนจนจบชั้นประถมปีที่สี จากนั้นก็ต้องออกมาช่วยพ่อแม่ทําไร่ทานาและดูแลน้องๆในฐานะพี่ชายใหญ่ท่านจึงต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงช่วยครอบครัวช่วงชีวิตปฐมวัยเป็นช่วงที่ท่านพบกับความเหน็ดเหนื่อยแต่ท่านก็ทนสู้ไม่ยอทอ้อ ร้นการเวลาต่อมาเมื่อลุงปู่อ่อนสาหรือนายอ่อนสาเมืองสีจัน์ทรมีอายุได้21ปีบิดามารดาได้ตกลงที่จะให้ลูกชายของท่านได้พบพระพุทธศาสนาด้วยการบวชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาอย่างน้อยก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความสามารถที่กล้าตัดสินใจบวชสืบต่อพระาศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ปีพุทธศักราช2478ปีถกหลวงปู่อ่อนสาสุก,การโรก็ได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์นภัตตสีมาวัดโยธานิมิตโดยมีท่านจุคุณพระธรรมเจดีจูมพันธุโลสมัยที่เป็นพระราชกาวีเป็นพระอุปชาได้รับฉายาว่าสุก,การโรภพิขุ หลังจากอุปสมบทเป็นพระภิสุสงแล้วลุงปู่อ่อนสาได้อยู่รับใช้ครูบาอาจารย์เรื่อยมาลุงปู่อ่อนสาเคยเล่าว่าการบวชนั้นแรกเริ่มเดิมทีก็ค,คิดบวชตามประเพณีบวชให้พ่อให้แม่ และปฏิบัติครูอาจารย์เท่านั้น้งหมดบุญวาสนาก็ว่าจะสึกแต่เมื่อบวดแล้วเข้าอยู่ในสมณเพศจิตใจของท่านไม่มีวิตกกังวลและมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่มทุีมากขึ้นมีความสนใจในหลักธรรมคำสอนท่านจึงเข้าเรียนปริยติธรรมและสอบได้นักธรรมเอกในพรรษาที่ห ต่อจากนั้นท่านได้ออกทุดงไปทางอำเภอศรสีสงครามจังหวัดนครพนมเพื่อหาที่สปายะสำหรับบำเพ็ญเพียรภาวนาและโดยบังเอิญท่านได้พบกับท่านอาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโนซึ่งเป็นญาติกันทางฝ่ายโยมาตาและบ้านจังอันเป็นตำบลบ้านเกิดของหลวงปู่นั้นแต่เดิมก็ขึ้นอยู่กับตำบลบ้านตาดนั่นเองท่านพระอาจารย์มหาบัว และลุงปู่อ่อนสาได้พากันไปภาวนาที่ภูหลังกาซึ่งต่อมาได้มีโอกาสกราบนมัสการพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตในระหว่างหน้าแรงท่านออกทุดงไปกับท่านอาจารย์มหาบัวยาณสัมปันโนและในช่วงฤด,ดูเข้าพรรษา ท่านก็จะจำภาษาอยู่กับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตต่อมาลุงปู่อ่อนสาได้ออกทุดงไปทั่วภาคอีสานและขึ้นไปทั้งภาคเหนือถึงจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงราย ลุงปู่ถ้ามีชีวิตในสมณเพศท,ที่เรียบง่ายไม่สะสมไม่เรียกร้องหาความสะดวกสบายหรือรบกวนผู้อื่นท่านชอบสแสวงหาความวิเวกและมักจะออกทุดงโดยยึดหลักและแนวปฏิปทาของครูอาจารย์เป็นจุดนำการสแสวงหาธรรมะ อันจะเกิดขึ้นจากภายในจิตใจของหลวงปู่อ่อนสาสุการยังไม่สิ้นสุดลงเพียงเท่านั้นหลังจากได้ทาความเปลี่ยนอยู่ในเขตจังหวัดภาคเหนือพอสมควรแล้วท่านก็ได้ย้อนกลับมาทางภาคอีสานดินแดนบ้านเปิดเมืองนอนของท่านดังที่หลวงปู่อ่อนสาสุการเล่าให้ฟังว่าตอนขากลับมาทางภาคอีสานนี แวะเข้าประช้าเรื่อยมาค่าลงก็เข้ากรดทำภาวนาที่ไหนสงบวิเวกดีไม่มีคนรบกวนก็อยู่หลายวันหน่อยนานหน่อยถ้าคนมารบกวนมากก็ต้องหลบหายไปเลยเดินทุดงมาเรื่อยๆพอมาถึงสกลนครก็ได้ข่าวว่าหลวงปู่มั่นท่านทำภาวนาอยู่ที่กุฎบาก เวลานั้นเป็นกี่ของเธอหลวงปู่มัน่นท่านออกภรษาที่นั่นบนภูพานนั่นแหละตอนที่ท่านยังแข็งแรงอยู่นั้นท่านได้ไปจำรรษาหลายแห่งเช่นวัดบ้านตาบ้านดงหม้อทองบ้านกุดบาบ้านหนองถือและที่วัดป่าแก้วจุมพล เมื่อพระอาจารย์มั่นภูริถตทุดงไปยังวัดถ้ำกรองเพงจังหวัดอุดรธานีหลวงปู่อ่อนสาก็มีโอกาสติดตามไปด้วยการได้อยู่ใกล้ชิดครูบา,าอาจารย์ในบางวาระทำให้ท่านได้รับการถ่ายทอดข้ออัดข้อธรรมอันเป็นประโยชน์ต่อการเจริญสัมมาสมาธิเป็นอย่างยิ่งและมีโอกาสไปพำนักกับพระอาจารย์ใหญ่ที่บ้านหนองผือนา,นาในจังหวัดสกลนคร ประมาณถึงห้าพรรษาซึ่งหลวงปู่อ่อนสากล่าวว่าได้รับธรรมะมากมายสามารถยกวิถีชีวิตให้บริสุทธิ์ได้ยิ่งขึ้นมีการศึกษาด้านสำรวมระวังกฎระเบียบการอยู่ในหมู่คณะโดยเฉพาะการปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์และการรักษากฎข้อบังคับของพระกรรมฐ,ฐานซึ่งจะต้องปฏิบัติในรูปแบบที่ดีงามทุกข้อที่วางไว